สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังนะครับมองหาในส่วนของรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นสไตล์ เอส ยู วี นะครับหรือสไตล์ พี พี วี ที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเรามีเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ สภาพดีนะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ ตามสไตล์นะครับ ตามสโลแกนร้านไลออนคาร์ของเรานั่นเองนะครับ คันนี้นะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ เพราะเลขไมล์ใช้ไปเพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ และคันนี้นะครับได้รับการตรวจนะครับ รับรองคุณภาพนะครับ จากวันทุคาอินสเป c ชันนะครับ ได้รับรถเกรด A เลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ โครงสร้างเดิม body เดิม สีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และคันนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อ และเป็นโฉม Minor Change มาในปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ รถบ้านมือเดียวเลขไมล์แท้ๆเพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาก็จะสุดพิเศษจริงๆนะครับ เพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดร้านเราไม่บวก แวต นะครับ ฟรีค่าโอน ของแถมจัดเต็มเช่นเคยนะครับ ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ นานสูงสุดเอาไปเลย เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ของแถมจัดเต็มเช่นเคยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์บริการวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ มีแต่ฟรีกับฟรีนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ของแถมจัดเต็มนะครับ และเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ภายนอกภายในนะครับ ว่าคันนี้นะครับจะใหม่ขนาดไหนมีออปชันอะไรบ้างนะครับ เข้ามาเลยนะครับนี่ถ้าโฉม Minor Change นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้โตโยต้าสวยๆแบบนี้นะครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยป้ายทะเบียนสวยนะครับ สี เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับเลขนี้มีมูลค่าอีกแล้วนะครับราคานี้เอาไปเลยนะครับรถพร้อมป้ายสวยแบบนี้เลยนะครับและชุดแต่งนะครับเขาใส่มานะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นสปอยเลอร์แบบนี้เลยนะครับนี่กันชนหน้ากันชนด้านหลังติดตั้งมาครบเลยนะครับตัวรถนะครับคันนี้นะครับเขาจะเป็นสีเทานะครับในเล่มเขาจะระบุว่าสีเทานะครับแต่ที่เราเรียกกันก็สีบรอนซ์เงินนะครับสีเงินหรือสีเทาก็ได้นะครับนี่สีนี้เขาจะสว่างดูสวยดูแลง่ายนะครับริ้วรอยขีดข่วนนะครับจะไม่ค่อยขึ้นให้เห็นเลยนะครับสำหรับรถสีนี้นะครับไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี เปิดปิดแบบออโต้มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสำหรับคันนี้นะครับริ้วรอยร่องรอยนะครับคันนี้โหแทบไม่มีเลยนะครับมีนิดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ สิบแปดนะครับเป็นแม็ก two-tone หน้าปัดเงาตรงรุ่นจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับภายในนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คใหม่กริบเลยคันนี้นะครับนี่โช้คเดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับได้รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยแน่นอนนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับนี่กระจกมองข้างสีเดียวตัวรถนี่ไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างแบบนี้นะครับและคันนี้ครับติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์นะครับนี่สวยๆเพิ่มมิติให้กับตัวรถมากๆเลยนะครับสองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับและยังมีในส่วนของชุดสเกิร์ตนะครับครอบชายบันไดนะครับตรงนี้นะครับสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับนี่มีชายบันไดสำหรับรถยกสูงนั่นเองนะครับและยังมีในส่วนของมือจับเป็นโครเมียมนะครับมีมีกันรอยให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีปุ่มนะครับ Smart Entry Keyless นะครับกุญแจอยู่ในระยะนะครับเราสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกจากตรงนี้ได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวามีให้เหมือนกันเลยนะครับอ่ามีกันสาดทั้งสี่ด้านนะครับ rack ราวหลังคานะครับสำหรับสาย camping นะครับมีให้ครบและโฉม Minor Change นะครับได้ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนั่นเองนะครับไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆแบบนี้นะครับมี scuff plate กันรอยด้านหลังพร้อมด้วยนะครับสเกิร์ตด้านหลังตรงนี้มีให้ครบเลยนะครับและยังมีกล้องมองหลังฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับสำหรับรุ่นท็อปตัว V ขึ้นไปนะครับจะได้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับภายในเบาะหนังสีน้ำตาลใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่และเรายังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูป ห้า ดี นะครับให้รอบคันแบบนี้อันนี้เป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ร้านเราสั่งตัดใส่ให้กับรถครอบครัว เอส ยู วี ทุกคันเลยก็ว่าได้นะครับและเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คต่างๆรอยตะเข็บต่างๆสองฝั่งซ้ายขวาเหมือนกันเม็ดอาร์คเด่นชัดนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับสีเดิมทุกชิ้นคันนี้นะครับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมั่นใจได้เลยว่าลูกค้าจะได้รถสวยนะครับคุณภาพดีนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับการันตีได้เลยนะครับได้รถสวยแน่นอนนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในรถกันครับและนี่นะครับคือภายในสำหรับคันนี้นะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้ใหม่มากนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจ keyless แบบนี้นะครับมีด้วยกันสองชุดนะครับเหยียบเบรกนะครับกด push start ได้เลยนะครับนี่เสียงเครื่องนิ่มนวลมากๆเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับสีน้ำตาลนะครับอันนี้เบาะเดิมปีกเบาะยังแน่นยังตึงมากๆนะครับได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับสำหรับโฉม Minor Change คันนี้นะครับแผงประตูเป็นโทนสีดำนะครับตัดกับหนังสีน้ำตาลนะครับนี่มีคิ้วโครเมียมสวยๆนะครับนี่สวยๆงามแบบนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับเขาจะเป็นพลาสติกนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับมีแอร์แบ็กนะครับคู่หน้ามีให้เลยนะครับ และยังมีในส่วนของนี่ cool box นะครับสำหรับ Fortuner นะครับนี่เราสามารถแช่ของนะครับขนมนะครับนมเนยต่างๆนะครับเวลาเดินทางได้หมดเลยนะครับมีเก๊ะเก็บของตรงนี้นะครับและสำหรับหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ touch screen มาจากโรงงานนะครับสามารถเชื่อมต่อ T-Connect ได้แล้วนะครับสำหรับโฉม Minor Change ปี สิบแปด นะครับมีระบบนำทางนะครับ option media พื้นฐานนะครับถือว่ามีให้ครบเลยนะครับอ่า ซี ดี ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ ยู เอส บี นะครับได้ครบเลยนะครับและสำหรับ แอร์นะครับจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับปิดเปิดการทำงานจากตรงนี้ได้เลยนะครับและยังมีช่องวางแก้วน้ำนะครับตรงนี้นะครับตกแต่งนะครับเป็นลายนะครับนี่เป็นลายไม้เสมือนจริงมากๆเลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้หก speed นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับให้ดูชัดๆเลยนะครับเพราะใช้น้อยจริงๆไมล์แท้เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวและรถมีประวัติดูแลเข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะด้วยพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับมีเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับตัวรถคันนี้มีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือนะครับเป็นฉบับภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับคู่มือประจำรถนะครับมีให้ครบเลยนะครับและยังมีในส่วนของ คู่มือระบบ นำทางนะครับแบบนี้นะครับมีให้ครบนะครับมีระบบเชื่อมต่อนะครับ T-Connect แบบนี้นะครับและสำหรับโตโยต้านะครับเขาจะไม่มี Book Service นั่นเองนะครับเขาจะเป็นระบบออนไลน์แล้วทั่วประเทศนะครับเขาจะมีแค่ใบเสร็จนะครับหรือป้ายแขวนที่คอพวงมาลัยเท่านั้นนะครับลูกค้าสามารถเข้าศูนย์โตโยต้านะครับใกล้บ้านได้ทั่วประเทศเลยนะครับและคันนี้นะครับนี่อยากจะโชว์จริงนะครับเพราะคันนี้นะครับได้รับการตรวจรับรองคุณภาพนะครับจาก One to Car Inspection นะครับนี่ได้รับรถนะครับเกรด A แบบนี้เลยนะครับรถเกรด A คือรถที่ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับและอันนี้ได้รับการตรวจอ่าโครงสร้างมาโหต้องบอกว่าเป็นร้อยรายการอ่ะเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับได้เกรดนะครับดีกู๊ดเลยนะครับดีเยี่ยมเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะโชว์ในส่วนของอ่าค่าสีนะครับสำหรับคันนี้ให้ดูว่า สีเดิมจริงไหมนะครับเรามีให้เป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับอันนี้เขาจะวัดสามครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับนี่ ไม่ถึงหนึ่งร้อยไมครอนเลยนะครับอันนี้คือสีเดิมนะครับค่าเฉลี่ยนะครับนี่อยู่ที่ดูที่เจ็ดสิบกว่าไมครอนแปดสิบกว่าไมครอนนะครับวัดอะไรบ้างนะครับนี่แก้มหน้าซ้ายขวาประตูหน้าซ้ายขวาประตูหลังซ้ายขวาแก้มหลังซ้ายขวานะครับฝากระโปรงกันชนนะครับหลังคาโหวัดครบแบบนี้เลยให้ไปลายลักษณ์อักษรแบบนี้เลยนะครับสีเดิมแน่นอนนะครับและสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับเบาะนะครับแน่นตึงมากๆนะครับอันนี้เบาะเดิมนะครับจากโรงงานจากศูนย์เลยนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะครับและเรายังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูป ห้า ดี นะครับที่เราสั่งตัดใส่ให้ทุกคันนะครับย้ำว่าเป็นของใหม่นะครับอันนี้ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับของเดิมนะครับเราก็มีให้ลูกค้าด้วยนะครับให้กันไปหมดนี้เลยนะครับสำหรับอ่าพรมนะครับและ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราแถมให้ลูกค้านั่นก็คือฟิล์มนะครับอันนี้เราติดตั้งฟิล์มใหม่นะครับอันนี้เพิ่งติดตั้งเลยนะครับให้รอบคันเลยนะครับค่าความทึบแสงก็มาตรฐานนะครับบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรอบหลังก็คือ หกสิบ นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า สี่สิบ หกสิบ นั่นเองนะครับเป็นค่ามาตรฐานเลยนะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับอันนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันลูกค้าก็ใช้ต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับเครื่องยนต์และโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และสำหรับนะครับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับบอดี้เดิมๆนะครับโครงสร้างสองฝั่งซ้ายขวาฝากระโปรงนะครับไม่มีขันไม่มีขยับนะครับรูกลมๆนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเด่นชัดสติกเกอร์นะครับนี่เม็ดอาร์ครูกลมๆแบบนี้นะครับที่เราเรียกกันนะครับสติกเกอร์จากศูนย์นะครับมีให้ครบนะครับนี่สองฝั่งซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีงัดแงะแน่นอนนะครับเพราะร้านเรานะครับ คัดรถสวยนะครับคุณภาพดีนะครับแบบนี้นะครับมาบริการลูกค้าแน่นอนนะครับและเครื่องยนต์สังเกตได้เลยโอ้โหยังเครื่องใหม่ป้ายแดงเลยนะครับใส่กิ๊กเลยนะครับนี่รอย marking รอยแต้มสีนะครับอันนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับสังเกตได้เลยว่าเครื่องนะครับใหม่มากๆนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับพอรถได้รุบ รถได้รับการดูแลนะครับเช็คระยะดูแลตามระยะนะครับคานหน้านะครับโลโก้อักษรนะครับ แอล อาร์ นะครับเด่นชัดแบบนี้เลยนะครับและเวลาปิดนะครับง่ายมากนะครับสำหรับ Fortuner นะครับนี่เพราะฝาเขามีน้ำหนักนะครับมือเดียวแค่นี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมพามารีวิวภายนอกภายในนะครับ สำหรับตัวรถคันนี้นะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับใหม่ไหมครับนี่ใครหาอยู่นะครับต้องรีบเลยนะครับรถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับเราคัดสรรมาแล้วนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับและมาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษนะครับเลขไมล์เพียง สองหมื่น โลเท่านั้นนะครับไมล์น้อยมากนะครับและมีหนึ่งเดียวในตลาดแน่นอนนะครับไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับและได้เป็นโฉม Minor Change ด้วยนะครับดิสเบรกสี่ล้อ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ หน้าจอรองรับระบบ T-Connect แล้วนั่นเองนะครับ กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อมาในปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง สองหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ราคาสุดพิเศษจริง เอาไปเพียง เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับ ซื้อสดก็ไม่บวกแวตของแถมจัดให้เต็มเลยนะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น นานสูงสุดเอาไปเลยที่ เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ของแถมจัดเต็มเลยนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีกล้องหน้าหนึ่งเครื่อง มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั่วประเทศแถมฟรีให้ หนึ่ง ปี มีบริการหลังการขายรับการเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจะส่งรถฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับนะก็ยังมีในส่วนของฟิล์มใหม่ติดตั้งให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้นะครับกันต่อไว้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถสวยแบบนี้นะครับก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือทางเว็บไซต์ ไลอ้อน คาร์ ของเรานะครับ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ เรามีทีมงานนะครับ คอยปรึกษาให้คำปรึกษานะครับ ปรึกษาเคสนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ หรือสนใจอยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับ หรือคันอื่นที่หน้าร้านนะครับ เพียง search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองเป็นภาษาไทยเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเรานะครับตั้งอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับ ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เพียงแค่ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะครับ ลูกค้าเข้ามาเลือกชมรถสวยนะครับกันได้ทุกวันเลยนะครับ และนะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เพราะเรามีการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ ตลอดทุกวันแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ